ฮัลโหลค่ะแม่
ดาว ปีใหม่นี้กลับบ้านไหมลูก
กลับสิคะแม่ หนูคิดถึงแม่จะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ถ้างั้นก็ดีเลย แม่จะได้นัดผู้ใหญ่สิงห์เนี่ยมาดูตัวลูกให้ลูกชายเขา
ดูตัว ไม่ได้นะคะแม่
ทำไมจะไม่ได้ล่ะลูก ลูกเองก็ควรจะแต่งงานมีครอบครัวได้แล้วนะ แม่เนี่ยก็แก่แล้ว แม่อยากอุ้มหลาน
เออคือ หนูมีแฟนแล้วค่ะแม่
อ้าว ถ้างั้นก็ดีเลยนะสิ ปีใหม่เนี้ยพาแฟนมารู้จักแม่ด้วยนะ แค่นี้ก่อนนะลูก แม่รอนะจ๊ะ
โอ๊ย พูดอะไรไปวะเนี่ยยายดาว จะไปหาแฟนจากไหนวะ
ดาว เอกสารได้แล้ว ดาว นี่แกเป็นอะไรของแกเนี่ย ทำหน้าเครียดเชียว
ก็แม่ฉันนะดิ บอกว่าปีใหม่เนี้ยจะให้คนดูตัวฉันแต่งงาน ฉันยังไม่อยากแต่งงานอ่ะ ฉันก็เลยบอกแม่ฉันไปว่าฉันมีแฟนแล้ว แม่ฉันก็เลยบอกให้ฉันพาแฟนไปเจอแม่ดิ โอ๊ยฉันเครียดว่ะฟ้า ถ้าฉันไม่พาแฟนไปเจอแม่นะ แม่ต้องให้คนมาดูตัวฉันแน่ๆเลยอ่ะ ฉันจะทำไงดีวะ ฉันไปหาแฟนจากไหนวะฟ้า
อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว แกก็หาแฟนจ้างสิ สมัยนี้ใครๆเขาก็ทำแบบนี้กันอะ
แฟนจ้าง โอ้ไม่เอาด้วยหรอก ถ้าเกิดว่าฉันเจอคนไม่ดีแล้วฉันโดนปั้มขึ้นมานี่ทำไงอะ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันรู้จักอยู่คนนึงนะ หน้าตาก็พอประมาณ อายุก็น่าจะประมาณ สี่สิบกว่าๆแต่นิสัยดี อบอุ่น แล้วที่สำคัญนะ ยังโสดอยู่ด้วย คนนี้อ่ะไว้ใจได้ เขาเป็นพี่ที่บริษัทแฟนฉันเองอะ
มันจะดีเหรอฟ้า
หรือว่าแกอยากแต่งงานกับคนที่แม่แกหามาให้อ่ะหึ
แม่
ดาว
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้ะ
แม่คะ นี่พี่โอ๊ตนะคะ แฟนหนูเองค่ะ
เห็นดาวบอกว่าแม่ชอบทานผลไม้ ผมก็เลยซื้อส้มโอมาฝากครับ
ขอบใจจ้ะ แล้วนี่กินอะไรกันมาหรือยัง แม่ทำกับข้าวไว้รอเต็มเลย
โอ้กำลังหิวเลยค่ะแม่
ถ้างั้นกลับบ้านกันเถอะไป เป็นไงลูก กับข้าวฝีมือแม่เนี่ย พอกินได้ไหม
กินได้ครับแม่ กับข้าวฝีมือแม่เนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ
อร่อยก็กินเยอะๆเลยนะ เยอะๆเลยลูก
นะครับ
อืมขอบใจจ้ะ
อาดาว
ขอบคุณนะคะ
เออดาว ไม่ต้องก็ได้ ดาวนั่งคุยกับแม่ไปเถอะ นานๆจะกลับมาหาแม่ทีนึง เดี๋ยวตรงนี้พี่จัดการเอง
ขอบคุณมากนะคะพี่โอ๊ต
แฟนลูกนี่ดีจริงๆนะ ไม่ให้ลูกได้ทำอะไร ไหวไหม
ไหวครับแม่
เป็นไงลูกอิ่มไหม
อิ่มมากเลยค่ะแม่
อืม
ฝีมือแม่เนี่ยอร่อยเหมือนเดิมเลยนะ
นี่แฟนลูกนี่ขยันจริงๆเลยเนาะ ดูดีน่ารักเชียว <laughs> แล้วเป็นไงอยู่กรุงเทพเนี่ยแม่เป็นห่วงเป็นห่วงลูก
สบายดีค่ะแม่ งานก็ไม่หนัก แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
อืมปีหนึ่งจะมาหาแม่ครั้งหนึ่ง
งานมันเยอะแม่
เราไปรอหน้าบ้านกันเถอะลูก
ค่ะ
แฟนลูกนี่น่ารักจริงๆเลยอะ <laughs> ดูสิอิ่มอิ่มหนุนมานู่นแล้ว
ส้มโอครับแม่
ขอบใจจ้ะ
ขอบคุณนะคะพี่โอ๊ต
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเอากระเป๋ามาเก็บในบ้านก่อนนะ
ค่ะ
แฟนลูกเนี่ย ดูเป็นสุภาพบุรุษดีนะ ถึงจะดูมีอายุไปหน่อย แต่ก็ดูรักลูกดีนะ ว่าแต่ ลูกคบกันมานานหรือยัง ไม่เห็นเคยพามาให้แม่รู้จักบ้างเลย
อ๋อเออ คบมาสามปีแล้วค่ะแม่ แต่ว่าที่ผ่านมาหนูยังไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ก็เลยไม่กล้าพามาเจอแม่
อืม
อ๋อพี่โอ๊ตทำไมไม่ขึ้นมานอนข้างบนล่ะ
เอ่อ มันดูไม่ดีครับน้องดาว คือเราไม่ได้เป็นอะไรกันอะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ พี่นอนได้ น้องดาวก็นอนเถอะ ฝันดีนะครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนบอกฝันดีก่อนนอน ทำไมความรู้สึกมันแปลกๆไงก็ไม่รู้อ่ะ บอกไม่ถูกเลย
แคบหมูจ้าแคบหมู
แวะเจ้านี้อร่อยแคบหมู
แคบหมูจ้า ไงจ้าน้องดาวคนสวย
นี่อย่ามายุ่งกับลูกฉันนะเขามีแฟนแล้ว
โอ้น้องดาวคนสวยไปกรุงเทพแป๊บเดียวมีแฟนเหรอจ๊ะ
อ่าอันนี้ แล้วน้ำพริกนี่ กระปุกเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบบาท
อันนี้ด้วยทั้งหมดเท่าไหร่
ฉันให้น้องดาวคนสวยของฉันนะจ๊ะ ให้ฟรีเลย
ไม่คิดตังค์เหรอครับ
ครับ
เข้าใจนะจ๊ะ
หล่อและใจดีด้วย
ไปกันเถอะลูก
ผักจ้า ผักใหม่ๆสดๆจ้า เอ้า
อ้าว
ดาว
นะ
กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อวานอะ
อ่ะถุงถุง เลือกตามสบายเลยนะจ้าป้าแอน เนี่ยแล้วนี่ใครอ่ะ
แฟนฉันเอง
โอ้ยป้าแอนเนี่ย ลูกเขยหล่อเนาะ
ธรรมดา
เลือกเลยเลือกเลยดาวช่วยแม่เลือกเลือกไปเยอะๆเลยนะ
ลูกเล็กๆนะแม่กินอร่อย
นี่ป้าแอนแต่งงานเมื่อไหร่อ่ะอย่าลืมบอกฉันนะ
อยู่แล้วแหละคนกันเองแต่ว่าก็แล้วแต่เขาอ่ะ
จ้า
พอยังลูก
พอแล้วค่ะ
พอแล้วเหรอเอาอีกดิ
พอแล้วจ้ะ
พอแล้วโอเค
เดี๋ยววันหลังมาซื้อใหม่
โอเค
ช่วงนี้ขายดีไหมนะ
เรื่อยๆแหละดาวบางวันก็ขายดีบางวันก็ขายไม่ดีตามภาษาแม่ค้าน่ะอันนี้คิดยี่สิบห้าบาทพอ
สแกนจ่ายนะครับ
จ้าสแกนตรงนี้เลยจ้ะ โอ้ ตกตก
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าป้าแอน เดี๋ยวแวะมาซื้อใหม่นะ ถ้ายังไม่กลับอ่ะ
ได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้แวะมาหาใหม่นะ
ไปแล้วนะ
จ้าป้าแอน
ขายดีนะ
ขอบคุณค่ะป้าแอน
เอาเอ้ยแม่สวัสดีครับ
จ้า
ดาว โอ้โห หายไปไหนมาตั้งนานเนี่ย
ไปอยู่กรุงเทพมา
กรุงเทพ แล้วนี่ใครอ่ะ
แฟนฉันเองแหละ
โอ้โห
ตอนเด็กกันโดดน้ำเล่นโคลนด้วยกันอยู่เลย เดี๋ยวนี้พาแฟนมาแล้วเหรอ
เอาถุงถุงถุงครับ ลืมเลยเชียว อ่ะ
ขอโทษครับ
เอออันนี้นะ แล้วก็เอาอัญชันนี้ด้วย
ชันนะครับ
ขายดีปะเนี่ยคอม
ขายดีดิ คนมันหล่ออ่ะ เอาน้ำส้มไหมครับ
สี่ขวดนะครับ ทั้งหมด แปดสิบบาทครับ
เดี๋ยวนี้ขึ้นราคาแล้วเหรอ
ผมต้องกินต้องใช้อะดาว
สแกนจ่ายนะครับ
ได้ครับ สแกน สแกน สแกนโทรศัพท์แล้วกันนะครับ
นี่ครับ เรียบร้อยครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ แม่สวัสดีครับ
ครับ ขายดีๆนะ เดี๋ยววันนี้แม่จะเข้าครัวตำส้มตำให้ลูกกินนะ
โอเคค่ะ เอาแซ่บๆเลยนะแม่ เดี๋ยวจะกินตำปูปลาร้า
ได้สิลูก เออ แม่ลืมไปเลยอ่ะ น้ำปลาหมดแล้ว เมื่อกี้ไปตลาดแม่ก็ลืมซื้อ ลูกไปซื้อให้แม่หน่อยสิ
ไม่เป็นไรครับแม่ เดี๋ยวผมไปซื้อให้ก็ได้ครับ แม่จะเอาอะไรเพิ่มไหมครับ
อ๋อ เอาแค่น้ำปลาจ้ะ
แล้วดาวจะเอาอะไรไหม
ไม่เอาแล้วค่ะพี่โอ๊ต
งั้นเดี๋ยวผมมานะครับ
จ้ะ ดาวลูก
ค่ะแม่
เจอคนดีๆ คนที่คอยห่วงใย คอยดูแลเอาใจใส่ คนที่ดูแลเราได้เนี่ย รักษาเขาไว้ดีๆนะลูก บางทีทั้งชีวิตของลูกเนี่ย อาจไม่ได้เจอคนดีๆแบบนี้อีกแล้วก็ได้นะ
แม่ หนูจะกลับกรุงเทพแล้วอ่ะ ยังไม่อยากกลับเลยอ่ะ ยังไม่หายคิดถึงเลย
ก็มาหาแม่บ่อยๆสิถ้าไม่ได้มาเนี่ยก็โทรหาแม่บ้างรู้ไหมแม่คิดถึง
โอเคค่ะ
ดาว ก่อนเดินทางกลับเนี่ย ล้างเท้าให้แม่เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองก่อนนะ มานั่งนี่สิ
แม่คะ อะไรที่หนูทำผิดพลาดไป หรือล่วงเกินแม่ไป หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ แม่อย่าโกรธหนูเลยนะ แม่ให้อภัยหนูด้วยนะคะ
แม่ไม่เคยโกรธหนูเลยลูก ขอให้ลูกทั้งสองอะรักกันไปนานๆนะ หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กัน แม่ฝากน้องด้วยนะ
ครับแม่
มีอะไรก็บอกก็สอนน้องมันบ้าง ดาวอ่ะมันโตแต่อายุ แต่ยังทำตัวเป็นเด็กๆ
ครับแม่
ขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ
หนูกลับแล้วนะคะแม่ ไว้หนูจะหาเวลากลับมาหาแม่อีกนะคะ หนูรักแม่นะ
จ้ะเดินทางปลอดภัยนะลูก เรารีบแต่งกันได้แล้วนะ แม่อยากมีหลานเต็มทนแล้ว
แม่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
จ้าลูกขับรถดีๆนะ
ครับแม่ งั้นผมกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
หนูกลับก่อนนะแม่ สวัสดีค่ะ
จ้ะ
ไปกันเถอะ เดี๋ยวจะมืดซะก่อน กลับก่อนนะครับแม่
บ๊ายบายนะแม่
เดินทางปลอดภัยนะ
จ้า เงินค่าจ้างหนึ่งหมื่นบาทตามที่ตกลงกันไว้
กุญแจรถครับ ขอบคุณนะครับ
ดาวลูก
ค่ะแม่
เจอคนดีๆ คนที่คอยห่วงใย คอยดูแลเอาใจใส่ คนที่ดูแลเราได้เนี่ย รักษาเขาไว้ดีๆนะลูก บางทีทั้งชีวิตของลูกเนี่ย อาจไม่ได้เจอคนดีๆแบบนี้อีกแล้วก็ได้นะ
พี่โอ๊ต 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 พี่โอ๊ตคะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่ดาวมีความสุขมากเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่โอ๊ต สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำให้ดาวกับแม่ตลอดหลายวันที่ผ่านมา แล้วก็ ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆที่พี่มอบให้นะคะ
ขอบคุณความรู้สึกดีๆเช่นกันครับ
มันจะมากไปไหมคะ ถ้า ดาวจะขออะไรสักอย่าง
ขออะไรเหรอครับ
เราลองมาเป็นแฟนกันจริงๆไหมคะ
<laughs> พูดเล่นหรือพูดจริงครับเนี่ย
ดาวพูดจริงค่ะ
ก็ได้ครับ
ไปส่งดาวไหมคะ
เจอคนดี ให้รักษาเขาไว้ให้ดีๆ เพราะบางที ทั้งชีวิต เราอาจไม่มีโอกาสได้เจอคนดีแบบนี้อีก